วันนี้เวลา 17:11 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทรงสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ซึ่งประดิษฐานอยู่ณใจกลางเมืองจังหวัดนครราชสีมา ในการนี้ทรงวางพวงมาลัย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย สักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงวีรกรรม และยกย่องความดีของท้าวสุรนารีหรือย่าโมผู้เป็นวีรสตรีไทยที่กอบกู้เมืองนครราชสีมาจากข้าศึกเมื่อปีพุทธศักราช 2369 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นท้าวสุรนารี อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีมีลักษณะอยู่ในท่ายืน แต่งกายด้วยเครื่องยศพระราชทาน มือขวากุมดาบ มือซ้ายเท้าสะเอว หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตก ซึ่งเป็นที่ตั้งของกรุงเทพมหานคร ประดิษฐานอยู่บนฐานไพทีสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้12 ภายในบรรจุอัฐิของท้าวสุรนารี นอกจากเป็นที่เคารพสักการะแล้วยังเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนครราชสีมาด้วย ซึ่งทุกวันที่ 23 มีนาคมถึงวันที่ 3 เมษายน จะมีการจัดงานฉลองวันแห่งชัยชนะเป็นประจำทุกปี จากนั้นเสด็จไปศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาพระราชทานพระวโรกาสให้นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานำผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายกราดยิงประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาจำนวน 6 คนเฝ้ารับพระราชทานกระเช้าสิ่งของพระราชทานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บโดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยผู้ได้รับบาดเจ็บและญาติผู้เสียชีวิตรวมถึงทรงติดตามสถานการณ์มาโดยตลอดซึ่งผู้มาเฝ้าทั้ง 6 คนนี้เป็นส่วนหนึ่งของผู้ได้รับบาดเจ็บจากการที่ถูกคนร้ายยิงจากทั้งหมด 95 คน ทั้งนี้เหตุการณ์คนร้ายกราดยิงประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเกิดเมื่อวันที่ 8-9 กุมภาพันธ์ 2563 ซึ่งศูนย์การค้าแห่งนี้เป็นหนึ่งในสถานที่เกิดเหตุและเป็นสถานที่สุดท้ายในการก่อเหตุกราดยิงประชาชนโดยเหตุการณ์ดังกล่าวมียอดผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 27 คน โอกาสนี้มีพระปฏิสันถานพร้อมทั้งพระราชทานขวัญกำลังใจแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น